การเปิดตัวแอปพลิเคชันน้องใหม่ค่ะ ซึ่งคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้มีการเปิดตัวแอปพลิเคชันน้องใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า PSU Intania Buddy ค่ะ เพื่อให้เป็นเพื่อนกับน้องๆนักศึกษาชั้นปีหนึ่งที่เรียนในคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมมาฟังกันดูนะคะว่าแอปพลิเคชันตัวนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนในภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์อย่างไรบ้างค่ะ โดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้เปิดตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า PSU Intania Buddy ในการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ และวิศวกรรมศาสตร์พบผู้ปกครองนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนิตเฉลิมยานนท์คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์แสงสุรีวสุพงษ์อายะหัวหน้าฝ่ายคอมพิวเตอร์ทางวิศวกรรมศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์ร่วมให้ข้อมูลนะคะ โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนิตเฉลิมยานนท์คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เปิดเผยค่ะว่าในทุกช่วงเวลาเปิดภาคเรียนแรกๆจะมีนักศึกษาน้องใหม่ค่ะเข้ามาเริ่มต้นชีวิตในวัยเรียนของการเป็นนักศึกษาเป็นส่วนมากค่ะและพวกเขาเหล่านี้ก็มักจะเกิดปัญหาจากการต้องพบเจอกับสิ่งใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของระบบการเรียนการสอนตารางเรียนแม้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาการสื่อสารข้อมูลกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เช่นเว็บไซต์ Facebook อีเมล หรือว่า ไลน์ จะสามารถช่วยสื่อสารข้อมูลได้ในระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าในปัจจุบันเรื่องของความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในยุค สี่จุดศูนย์ นั่นแหละค่ะยังมีระบบการให้ข้อมูลที่จะอำนวยความสะดวกให้กับน้องๆได้ดีกว่านั่นก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันค่ะดังนั้นทางภาควิชาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เขาจึงได้คิดค้นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งขึ้นมาก็เรียกว่า PSU Intania Buddy ค่ะเพื่อจะให้เป็นเพื่อนเป็นบัดดี้กับน้องๆปีหนึ่งในการที่จะเป็นช่องทางสำหรับการสื่อสารข้อมูลข่าวสารถึงนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะคะเพื่อจะให้นักศึกษาเหล่านี้ล่ะค่ะสามารถที่จะบันทึกข้อมูลเรื่องราวต่างๆของตัวเองผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้รวมไปถึงค่ะจะเป็นการให้เรื่องของเรียกว่าข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในเรื่องที่น้องๆไม่รู้ที่เกี่ยวข้องกับภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์อีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านของคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์บอกว่าในปัจจุบันเนี่ยการสื่อสารถือว่าไปไกลมากค่ะแล้วประโยชน์ของแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะยังจะก่อให้เกิดประโยชน์อีกเยอะแยะมากมายถ้าหากน้องๆได้โหลดและก็นำไปใช้อย่างถูกวิธีด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
เราต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับนักศึกษารุ่นใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยนะครับเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับเป็นเด็ก Gen Z นะครับซึ่งเขาต้องการความทันสมัยนะครับเขาต้องการอะไรที่เร็วๆเราเราคิดว่า สิ่งที่ทันสมัยตอนนี้และเด็กๆชอบก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ เราคิดว่าในสิ่งที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยนักศึกษา มีความยุ่งยากมากๆครับในการที่จะมาติดต่อกับคณะหรือว่าจะมีเรื่องรายละเอียดการเรียนเป็นยังไงนะครับเราก็คิดว่าถ้าเราสามารถจะสร้างแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันได้นะครับมาช่วยเขาในการดำเนินการพวกนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะครับสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราพัฒนาไอ้เจ้าแอปขึ้นมาอันหนึ่งนะครับเราเรียกว่านะครับ PSU Intania Buddy นะครับก็ออกแบบให้เป็น เพื่อนนะครับ Buddy แปลว่าเพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนกับนักศึกษาปีหนึ่งของคณะวิศวะมอนะครับ สิ่งที่เพื่อนช่วยได้ก็คือเพื่อนตอบทุกอย่างได้ที่นักศึกษาคนนี้อยากจะรู้นะครับนักศึกษาคนนี้อยากจะรู้ว่าจะต้องไปติดต่ออาจารย์ที่ไหนนะครับ แอปนี้บอกได้นะครับ ห้องเรียนอยู่ที่ไหนนะครับแอปนี้บอกได้มี Google Map พาไปเลยว่าจะไปห้องนั้นนะครับตอนที่เรียนในคณะนะครับการติดต่อทุกอย่างนะครับอาจารย์จะบอกให้เด็กนางสาวกเนี่ยบอกว่าวันนี้ งดสอนหรือวันนี้สอนพิเศษนะครับก็ผ่านแอปพลิเคชันนี้นะครับที่ห้องไหนผ่านแอปนี้นะครับเสาร์นี้มีเรียนพิเศษก็ผ่านแอปนี้นะครับ ขั้นตอนทั้งหมดข้อสอบเก่า ก็อยู่ในแอปนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเขาจบแล้วนะครับ ทรานสคริปต์ก็อยู่ในแอปนี้นะครับคุณมีทรานสคริปต์อยู่ในแอปนี้เลยออกแบบไปถึงศิษย์เก่าเลยบอกว่าคุณเป็นศิษย์เก่าคุณยังใช้แอปนี้ได้นะแอปเนี้ยนะครับคณะจะมีอะไรกับศิษย์เก่าท่านนี้นะครับก็ผ่านแอปนี้หรือศิษย์เก่าจะมีอะไรผ่านคณะต้องการดูว่าตอนนี้มีแหล่งงานเปิดที่ไหนบ้างเราก็จะใส่ว่าตอนนี้มีบริษัทไหนต้องการคนทำงานที่ไหนอย่างไรแอปเดียวหมดครับทุกอย่างจบที่นี่ที่เดียวเลยก็คือ PSU Intania Buddy
ขณะที่ทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแสงสุรีวสุพงษ์อายะค่ะ ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายคอมพิวเตอร์ทางวิศวกรรมศาสตร์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งเป็นผู้ที่ร่วมคิดค้นแอปพลิเคชันตัวนี้ท่านบอกค่ะว่าสำหรับจุดเด่นของแอปพลิเคชันที่เรียกว่า PSU Intania Buddy ค่ะ ก็คือการเป็นเพื่อนเป็น buddy นะคะ ที่เรียกว่าถึงแม้เขาจะไม่มีชีวิต แต่เขาสามารถที่จะสื่อสารเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ระหว่างมหาวิทยาลัย หรือว่าภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์ ไปยังผู้เรียนได้เลย โดยภายในแอปพลิเคชันตัวนี้จะบรรจุอะไรไว้บ้าง เช่น การมีตารางเรียน ตารางสอบของแต่ละคน ซึ่งจะเชื่อมต่อกับตารางสอนหลัก รวมไปถึงการปรับข้อมูลให้ทันสมัยเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งข้อมูลเมื่อเสร็จสมบูรณ์นะคะบอกว่าจะสามารถเจาะจงเป็นรายคน เป็นรายกลุ่มวิชา รวมไปถึงค่ะ section สำหรับนักศึกษาใหม่ที่จะสามารถสืบค้นข้อมูลที่ควรทราบ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ผู้สอน รุ่นพี่รุ่นน้อง รวมไปถึงค่ะ หน้าตาช่องทางการติดต่อ เส้นทางแล้วก็แผนที่ห้องเรียนต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ในช่วงแรกๆสำหรับน้องๆที่จะเข้าเรียนใหม่ในปีแรก ส่วนในอนาคตค่ะแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็จะมีการพัฒนาระบบให้มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะเพื่อจะได้เป็นเพื่อนเป็น buddy ที่ดีที่สุดแล้วที่สำคัญแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะนอกเหนือจากนักเรียนนักศึกษาจะสามารถโหลดไปใช้ได้แล้วเนี่ยบุคคลทั่วไปพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าประชาชนก็สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ไปเรียนรู้ไปใช้งานได้ด้วยค่ะซึ่งก็จะมีฟังก์ชันหรือว่า section นี่นะคะแยกกันเลยระหว่างนักศึกษาแล้วก็บุคคลภายนอกซึ่งถ้าเป็นบุคคลภายนอกเนี่ยแอปพลิเคชันตัวนี้ก็เหมือนกับการเป็นช่องทางในการสื่อสารข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆของคณะวิศวกรรมศาสตร์โดยผ่านแอปพลิเคชันนะคะข่าวประชาสัมพันธ์ที่จะถูกบรรจุเอาไว้ในแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลย ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองก็สามารถที่จะติดตามเรื่องราวข้อมูลข่าวสารนะคะของลูกหลานผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ก็ได้เพียงแค่โหลดเข้าไปนะคะแล้วก็ใส่รหัส password นะคะของนักศึกษาก็จะสามารถรู้ข้อมูลต่างๆรวมไปถึงแม้กระทั่งข่าวว่าในแต่ละวันเนี่ยลูกของคุณเนี่ยเรียนวิชาอะไรอยู่อาคารไหนอย่างไรซึ่งถ้าหากว่านักศึกษาสามารถที่จะระบุข้อมูล ส่วนตัวลงไปในแอปพลิเคชันตัวนี้ได้แม้กระทั่งที่อยู่ณปัจจุบันหรือว่าหอพักก็จะเป็นประโยชน์ในแง่ของความปลอดภัยของการใช้ชีวิตในแต่ละวันได้ด้วยค่ะเดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแสงสุรีวสุพงษ์อายะซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายคอมพิวเตอร์ทางวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ไปฟังกันดูค่ะ
อันดับแรกสุดก็คือเราเน้นที่ความถูกต้องนะคะ ก็คือข้อมูลที่เราได้อะค่ะ มันจะถูกต้องเพราะว่าถ้ามีการอัปเดตข้อมูล มันจะยิงตรงเข้าไปที่แอปพลิเคชันทันทีนะคะ แล้วก็น้องๆเนี่ยสามารถอัปเดตข้อมูลของตัวเองผ่านแอปพลิเคชันนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ หรือว่าคนที่เขาอยากให้เราติดต่อถ้ามีกรณีฉุกเฉินนะคะ อันนี้จะเป็นประเด็นค่อนข้างสำคัญมากที่เราเจอใน สองสาม ปีที่ผ่านมาว่าเราไม่สามารถติดต่อนักศึกษาได้เวลานักศึกษาย้ายหอบ้างไปเที่ยวกับเพื่อน เราอยากรู้ว่าเขาอยากจะให้ติดต่อใคร เช่นเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาสามารถใส่ได้ หรือบางคนเนี่ยสามารถใส่ผู้ปกครองได้ทั้งสองคนนะคะบางคนก็อาจจะอยากให้ติดต่อคุณพ่อกับพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใส่ได้มากกว่าหนึ่ง ซึ่งระบบเดิมของมหาวิทยาลัยเนี่ยใส่ได้แค่หนึ่งเท่านั้น
สำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะเป็นแอปพลิเคชันแรกค่ะที่ถูกคิดค้นขึ้นแล้วก็เริ่มใช้นะคะให้สำหรับน้องๆชั้นปีที่หนึ่งของภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์มอ.หาดใหญ่ส่วนในอนาคตจะมีการพัฒนาต่อยอดนะคะไปใช้กับภาควิชาอื่นๆหรือว่านักศึกษาชั้นปีอื่นอย่างไรเนี่ยทางด้านท่านคณบดีเองก็บอกว่าอยู่ที่การปรับปรุงเพิ่มเติมข้อมูลค่ะแล้วก็การนำไปใช้ซึ่งตอนนี้ก็ต้องให้เวลานะคะในการที่จะเติมสิ่งที่เป็นประโยชน์ลงไปในแอปพลิเคชันหรือว่าถ้าเป็นภาควิชาอื่นๆก็อาจจะต้องมีการเพิ่มเติมข้อมูลที่มากกว่านี้ค่ะซึ่งนั่นหมายรวมถึงระยะเวลาที่ต้องมีการคิดค้นแล้วก็ปรับปรุงแอปพลิเคชันให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด